โคปกะเทพบุตรกล่าวว่าเรามีนามว่าโคปิกาเป็นอุบาสิกาของพระพุทธเจ้าเราเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระพุทธพระธรรมและมีจิตเลื่อมใสบำรุงพระสงฆ์เราได้เป็นบุตรของท้าวสักกะมีอานุภาพมากเราได้มาเห็นพวกภิกษุผู้เป็นสาวกของพระโคดมผู้เกิดอยู่ในหมู่คนธรรพ์ท่านเหล่านั้นเข้าไปนั่งใกล้พระพุทธเจ้าแต่กลับมาเกิดในหมู่เทพชั้นต่ำการเกิดของพวกท่านไม่สมควรนับว่าได้เห็นรูปที่ไม่น่าดูเลยต้องมาสู่ที่บำรุงบำเรอของพวกเทพเราเป็นหญิงแต่วันนี้เป็นเทพบุตรผู้พรั่งพร้อมด้วยกามคุณอันเป็นทิพย์คนธรรพ์พวกนั้นพร้อมกันมาพบโคปกะเทพบุตรถูกเทพบุตรผู้เป็นสาวกของพระโคดมตักเตือนแล้วจึงเกิดความสังเวชว่าเอาเถิดพวกเราจะเพียรพยายามอย่าได้เป็นคนรับใช้ของผู้อื่นอีกเลย